สนุกมากๆเลยแบบนางเอกแบบแก นั่นคุณสาวเหรอ
นั่นน่ะสิเปลี่ยนไปมากเลยอะ
อุ้ย นางทำอะไรมา
พี่ปีมาทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวค่ะ คุณอุตสาคะ
สา พี่ลืมบอกว่าพระพลากลับมาทำงานกับพี่แล้วนะ งั้นสาก็กลับไปทำงานของตัวเองเถอะจ้ะ ไปคุณรีบไปเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
ค่ะ
ไม่มีแฟนหรือไงเนี่ย
ช่วงนี้กลับเอง
แก ไหนบอกว่าชีลาออกไปแล้วไง
นั่นสิ
ไม่ได้แล้วแบบเนี้ยต้องเมาแล้ว
อ้าวคุณพ่อ มาทำงานแต่เช้าเลยนะครับ
พลับพลา ไหนบอกว่าลาออกไปแล้วนี่
ผมไปตามเขากลับมาเองครับ เห็นไหมล่ะครับพ่อ ผมบอกแล้วว่ายังไงพระพลาก็ต้องเลือกผม ไม่ใช่พ่อ ไปกันเถอะ
นี่คุณพีมปล่อยฉันได้แล้วค่ะ
จะปล่อยได้ยังไงล่ะคุณ
โอ้ย นี่ ปล่อยได้แล้ว
ยังไม่พ้นเขตบริษัทเลยนะเดี๋ยวใครก็ไม่เห็นเข้าหรอก
ไม่ต้องมาทำเนียนเลย ปล่อย
ผมไม่ได้เนียนเลย
ปล่อย
ผมก็แค่ทำตามสัญญาที่เราตกลงกันไว้ ผมไม่อยากผิดคำพูด ที่ผมเคยสัญญาคุณไว้ไง เพราะการที่คุณได้ทำงานกับผม มันจะเป็นข้ออ้างเดียว ที่ผมจะได้ปกป้องคุณกับครอบครัว
ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องให้ใครมาปกป้อง
คุณคิดเหรอ ว่าพีทกับนาสุเนี่ย จะเชื่อว่าคุณลาออกจากบริษัทแล้วจะไม่ติดต่อพ่อผมข้างนอกอีก ความหวาดระแวงเนี่ย มันผลักดันให้คนเรา ทำอะไรก็ได้นะ คุณเคยเจอมาแล้วไม่ใช่เหรอ ทางเดียว ที่จะทำให้นาสุกับพีทเชื่อว่าคุณจะไม่ยุ่งกับพ่อผมแล้วเนี่ย ก็คือ ทำให้ทุกคนเห็นว่าคุณเลือกผม
ฉันก็กลับมาทำงานกับคุณแล้วไง คงไม่ต้องแสดงอะไรพวกนี้แล้วมั้ง
มันไม่พอหรอกคุณที่จริงแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ทุกคนเข้าใจว่า เราคบกันอยู่ด้วย
จำเป็นด้วยเหรอ
จำเป็นสิ
ยังเก่งได้ไม่เท่า ไร ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ